กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์ พชรทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต1จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ผม ขออภิปรายญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณา ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา การจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทย หรือการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่ประสบปัญหา กำลังจะจมน้ำบาดาล ท่านประธานที่เคารพ ประเทศไทยของเรา ได้มีการเสนอ สร้างเมืองหลวงแห่งที่สองหรือสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ ทั้งหมด5ครั้งแล้วครับ ครั้งที่หนึ่ง สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เสนอย้ายไปที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่สองสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธเสนอย้ายไปที่ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ครั้งที่สาม นายสมัครสุนทรเวช สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เสนอย้ายไปจังหวัดนครปฐม ครั้งที่สี่สมัยรัฐบาล พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร เสนอย้ายไปที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ครั้งที่ห้าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เสนอย้ายไปที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก และขยายเชื่อม อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี รวมเสนอไปแล้วถึง5สมัย5ครั้ง กับผม จึงขอกราบเรียนท่านประธานไปยังรัฐบาล นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งในการจะย้ายเมืองหลวง หรือเมืองหลวงแห่งที่2ที่3ที่4ที่5ผมไม่ขัดข้อง แต่การพัฒนาประเทศเพื่อเป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกเขาพัฒนา การพัฒนาต้องพัฒนาทุกจังหวัด ให้เสมอภาค ไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ไม่ใช่การพัฒนามีแต่การพัฒนากระจุกแต่อยู่ในเมืองหลวงหรืออยู่ในกรุงเทพมหานคร มีรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน ทางด่วนมอเตอร์เวย์ สารพัดใช้เงินเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านบาท นั่นคือการพัฒนาผิดพลาดที่ผ่านมา ส่วน หมู่บ้านห่างไกลจังหวัดที่ ห่างไกลการพัฒนาล่าช้า รัฐบาลการพัฒนาไม่ทั่วถึง แม้บางสมัยบาง นายกรัฐมนตรี ไม่รู้ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนไม่รู้ปัญหาเรื่อง โฉนดที่ดิน พูดเรื่องที่ดินก็ไม่ทราบเรื่อง เพราะ เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดีอังกฤษ นั่นคือปัญหา แม้กระทั่งผมเสนอว่า พี่น้องประชาชนของเราอยู่ในชนบท ดื่มน้ำที่เป็นสนิม นายกรัฐมนตรีก็เข้าใจว่าคูลเลอร์น้ำเป็นสนิม คำว่าน้ำเป็นสนิมนั่นคือหนองน้ำหรือน้ำบาดาลเวลาสูบขึ้นมาเป็นน้ำกินน้ำใช้ มันมีตะกอนมีสนิม นั่นคือปัญหาของประเทศไทยของเรา ในการที่จะสร้างเมืองหลวงแห่งที่2แห่งที่3แห่งที่5ผมยินดีครับ เพื่อนำความเจริญไปสู่จังหวัดต่างๆทั้งหมด77จังหวัด เพราะการพัฒนาจะได้ทั่วถึง เราจะได้มีรถไฟรางคู่ไปทุกจังหวัด รถไฟความเร็วสูงไปจังหวัดต่างๆและไปสู่ชายแดนไปจังหวัด ไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง นั่นคือหลายประเทศเขาพัฒนาแบบนี้ มีถนนหนทางน้ำไฟประปามีเขื่อนมีฝายมีระบบชลประทานสมบูรณ์แบบ ไปทั่วทุกหมู่บ้าน พี่น้องสสของเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาหารือ มายื่นกระทู้ยื่นญัตติ ถามรัฐบาลถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อเช้านี้หลายท่านก็ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ขาด การพัฒนา นั่นคือปัญหาของประเทศไทยของเรา รัฐบาลชุดนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยผมเข้าใจว่า น่าจะพัฒนาได้ทั่วถึงทั้ง77จังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่ห่างไกลนะครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้ต้องซื้อน้ำมันเติมรถยนต์แพงกว่ากรุงเทพลิตรละ2 บาท 3 บาท ค่าใช้จ่ายสูงความยากจนมากปัญหาความเดือดร้อนเต็มไปหมด ตามมาด้วยผู้มีอิทธิพลมีการต้องส่งสวยไม่ส่งสวยถูกจับ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่พี่น้องประชาชนหรือร้านค้าผู้ประกอบการทำผิดกฎหมาย ถูกเรียกร้องหรือถูก เงินส่งสวย นั่นคือสภาพความเป็นจริงในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ในการพัฒนานะครับท่านประธาน ของเราต้องส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดที่ห่างไกล จังหวัดไหนที่อยู่ไกลๆต้องให้ราคาน้ำมันถูกลงมากขึ้นเรื่อยๆเก็บภาษีน้ำมันให้ถูกลง อย่างเราผลิตน้ำมันไปขายประเทศเพื่อนบ้านลิตรละ16 บาท17 บาทยังทำได้เขาขายกันแค่17 บาท ส่วนประเทศไทยของเราผู้ผลิตน้ำมันผู้ส่งออกขายลิตรละ30 กว่าบาท ต้องส่งเสริมการลงทุนจังหวัดที่ห่างไกล ให้มีการเก็บภาษี ให้เก็บค่าใช้จ่ายต่างๆให้ถูกกว่าในกรุงเทพ บริษัทห้างร้านโรงงานต่างๆก็จะไปตั้งอยู่จังหวัดที่ห่างไกล โรงงานเขาก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยลงไม่มีการส่งสวยไม่มีการเสียเงินใต้โต๊ะการอนุมัติต่างๆอย่างรวดเร็วภายใน1 วัน 24 ชั่วโมง แรงงานต่างๆไม่ต้องมาทำงานอยู่ในกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครทำงานอยู่ในบ้านและจังหวัดของตัวเอง ได้เลี้ยงลูกของตัวเองไม่ต้องฝากลูกหลานให้คุณปู่คุณย่า เลี้ยงแทน ไม่ต้องไปหางานทำอยู่ต่างประเทศ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาล ต้องรีบทำเพื่อพัฒนาทุกจังหวัดให้เกิดความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำที่ผมได้ยินมานานครับตั้งแต่สมัยเด็กๆไม่เคยทำได้ลดความเหลื่อมล้ำเสมอภาค ถ้ารัฐบาลเราพัฒนาแบบนี้และตามนโยบายพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าทำได้แน่นอนกราบขอบพระคุณครับ